กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ อี พี พิเศษครั้งที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ บูชานะครับ องค์ละ สามร้อย บาทส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ อี พี พิเศษครั้งที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ องค์ละ สามร้อย บาทนะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะครับ นะครับ นี่นะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ มวลสารเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูครับ อ่า นี่ครับ รอยปูไต่นะครับ นี่ นี่ครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ เป็น อ่า พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับ องค์แรกนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ มีคราบรักเก่านะครับ เป็นรักเก่านะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับ เป็นพิมพ์เกศคดฐานสองชั้นนะครับ เป็นพิมพ์เกศคดฐานสองชั้นนะครับ นี่ครับ นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศคดฐานสองชั้นนะครับ อยู่ในกุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับ พระชุดนี้นะครับ เป็นพระกุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ ลงกุนะครับ เป็นกุเพดานโบสถ์นะครับ นี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ไม่ลงกุนะครับ ไม่ลงกุนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อออก อ่า ขาวงาช้างเลยครับ แตกลายงานะครับ นี่ครับ ออกขาวงาช้างเลยนะครับ สภาพสวยมากครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ด้านหลังนี่เป็น หลังเขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับ หลังกระดาน นะครับ อ่าเนื้อนี่โหดูมวลสารนะพี่ เยอะเลยนะครับ นะครับ ต่อมาเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้านะครับ นี่ครับ เบอร์ห้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มีเส้นใต้ฐาน นะครับ เนื้อแกร่งครับ องค์นี้เนื้อแกร่ง นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตไม่ทะลุนะครับ นะถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ไหลตรงนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลตรงนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ บูชาให้ เอฟ ซี บูชาองค์ละสามร้อยนะครับ นี่ครับมวลสารอิฐแดงครับ นี่ครับมวลสารเม็ดพระธาตุพวกนี้ครับ เนื้อแกร่งครับองค์นี้ เป็นพระเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วครับ องค์ที่ห้านะครับ บูชาองค์ละสามร้อยนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ มีคราบแป้งครับ องค์นี้มีคราบแป้งออกเลยครับ นะครับ มีคราบแป้งยังหลงเหลืออยู่เลยครับ พระสภาพสวย นะครับ พระสภาพสวยเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อแกร่งงาช้างเลยครับนะ เนื้อแกร่งเลยครับ นะครับ มีคราบแป้งขึ้นเลยนะครับ ด้านหลังเห็นเป็นรอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ เยอะเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย พระเก่าสวยดูง่ายเนื้อ เนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อตกผนึกเลยนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เบอร์หกนะครับ ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดเป็นพิมพ์ มีหน้ามีตานะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ อ่านี่ครับเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าพระพุทธนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ เนื้อแกร่งเลยนะครับ นี่ครับ มีเม็ดมวลสารเม็ดพระธาตุเม็ดอิฐแดง นะครับ นะครับ เดี๋ยวองค์นี้เหมือนจะมีแร่เหล็กไหลด้วยนะครับ ส่องมาเงาเงา นะครับ เดี๋ยวลองเอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ โอ้แม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ มีมีมีเขาเรียกว่าผสมแร่เหล็กไหลด้วยนะครับ นี่เม็ดพระธาตุเม็ด มวลสารครับขึ้นเลยครับ นี่ครับ เม็ดอิฐแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดก้านทูบนะครับ นี่ครับ มวลสารเปลือกหอยนะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้ครับ เบอร์เจ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดนี่นะครับ เกตจะเอียงมาทางไหล่ซ้ายเล็กน้อยครับ เนื้อแกร่งมากเลยครับเนื้อเก่าแกร่งเลยครับ นะครับมีเม็ดอิฐแดงนะครับ มวลสารชั้นครูเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อพระองค์ชั้นครูได้เลยครับเป็นเนื้อพระแก่งเก่าถึงยุคเลยนะครับ นะครับองค์นี้เป็นหมายเลขแปดนะครับ นี่ครับ นะครับดูครับ โอ้ยสวยมากเลยนะครับ ต่อมาหมายเลขเก้านะครับ เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกคุดนะครับ นี่เป็นพิมพ์อกคุดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยเลยครับ คาบกุเต็มเลยครับ นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับพี่ๆครับ นี่ครับบางขุนพรหมมีตาปล้ำนะครับ โอ้ยเก่ามากเลยครับ องค์นี้ครับแบ่งปันเอาไป สามร้อยบาทนะครับ มีองค์หนึ่งครับอันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี ครับ บางขุนพรหมครับ นะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี บางขุนพรหมนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี บางขุนพรหมนะครับองค์นี้ นะครับ โอ้โห รายละเอียดพระคมชัดมากเลยครับ นะครับอ่ะเอาไปสามร้อยบาทเท่ากันครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพิมพ์ เกศคด นะครับฐานสองชั้นนะครับเป็นกุเพดานโบสถ์นะครับ นะครับ เป็นพระเก่าสมัยสมเด็จโตท่านบรรจุกุไว้นะครับ ลงรัก รักษาเนื้อพระนะครับแล้วก็บรรจุกุนะครับ นะครับเนื้อสวยนะครับ เป็นเนื้อออกงางาขาวเลยนะครับ นะครับ เบอร์ที่สิบสองนะครับ นี่ครับ เป็นพระพิมพ์ ฐานสองชั้นเกศคดนะครับ กุเพดานโบสถ์นะครับ วัดระฆังนะครับ สวยเก่าเลยนะครับ นะครับ อ่านะครับ ต่อมาเบอร์สิบสามนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสามนะครับ นี่ครับมวลสารครับ นี่ครับ เนี่ยครับมวลสารเก่าเลยครับ จะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับหลัง กระดานนะครับหลังเป็นลายกระดาน นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์ที่สี่เป็น อ่าหลังคล้ายๆหลังสังขยะสังขยานะครับ นี่ครับพี่ๆครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ ต่อมาเบอร์สิบห้านะครับ ลงรักปิดทองนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นะครับลงรักปิดทองนะครับ <coughs> พิมพ์พระประธานนะครับ สวยเลยนะครับองค์นี้ นะครับด้านหลังเป็น อ่าเป็นรูปมงกุฎชฎาแบบนี้นะครับ นะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ เป็นเหรียญในรัชกาลที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับ ที่สิบหกนะครับองค์นี้นะครับ พระมีการลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับ เนี่ยพระเก่า ของจริงนะครับนี่ครับ เนี่ยครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น อักษรจีนนะครับ เป็นอักษรย่อนะครับภาษาจีนนะครับ จะมีการลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับ เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนโบราณนะครับ นะครับอ่ะเบอร์สิบหกนะครับต่อมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มวลสารเยอะเลยนะครับ นะครับมวลสารเพียบเลยนะครับ นะครับ มวลสารเยอะเลยครับเป็นก้อนๆเลยครับ นะครับเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบแปดนะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับกุเพดานโบสถ์นะครับ วัดระฆังนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ เนี่ยครับ นะครับดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ สวยมากเลยนะครับเบอร์สิบแปดนะครับต่อมาเบอร์สิบเก้านะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ฐานล่องนะครับด้านล่างเป็นฐานล่องนะครับมีมวลสารอิฐแดงนะครับ ส่องมานี่เห็นเป็นมวลสาร อ่า เป็นพระธาตุมวลสารเปลือกหอยเต็มเลยนะครับ นี่ครับ มีเป็นรอยปาดด้วยตอกครับ ด้านหลังเป็น อ่าปั๊มนิ้วมือนะครับเป็นรอยนิ้วมือสมเด็จโตนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับกุเพดานโบสถ์นะครับมีเส้นใต้ฐานนะครับ นะครับเนี่ย เก่าๆเลยนะครับ นะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ ใหญ่พระประธานนะครับเนื้อชั้นครูเลยครับ ดูครับมวลสารนะครับเห็นไหม เม็ดอิฐแดงเม็ดมวลสารเปลือกหอย นะครับเนื้อแกร่งน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อตกผนึกเลยครับเส้นขอบบังคับพิมพ์ขึ้นเลยครับ นี่พี่ๆครับ เนื้อแกร่งครับ นี่พี่ๆ อย่ารอช้านะครับสนใจรีบโทรมาเลยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านดูอยู่นะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่กุเพดานโบสถ์นะครับ นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่กุเพดานโบสถ์นะครับวัดระฆังนะครับ อ่านี่ครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสามนะครับ พิมพ์ใหญ่อกล่องนะครับองค์นี้พิมพ์นี้หายากนะครับ นานๆจะพบเจอทีหนึ่งครับพิมพ์นี้นะครับใครที่ อ่า ชอบพิมพ์นี้นะครับนะเป็นพิมพ์อกล่องนะครับคล้ายๆพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นะครับ พิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์หายากเลยนะพี่ เนื้อเก่าสวยด้วยครับเนี่ย นะครับแล้วหลังนี่เป็นหลังเขาเรียกว่า หลังลายกาบหมากแบบโบราณเลย มีรอยหนอนด้นด้วยนะครับ อืมอย่างสวยเลยนะครับพิมพ์นี้นะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังเป็น เขียนว่ารวยนะครับ เป็นแผ่นเงินนะครับเป็นแผ่นเงินนะครับ นะครับอย่างสวยเลยนะครับรอยหนอนด้นด้วยนะครับ เนื้อสวยมากเลยครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ นี่ครับมวลสารชั้นครูเลยนะครับ นี่มีเม็ดอิฐแดงนะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ อืมสวยมากเลยนะครับ นะครับสวยมากเลยนะครับ นะครับ ยังสวยเลยนะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นะครับดูนะครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับ นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเหมือนกันเลยครับ นะครับ นะครับนี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ อ่าเนี่ยครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์นี้ก็หายากนะครับพี่ นะครับพิมพ์นี้หายากนะครับมีหูนะครับ หูและเนื้อนี่ผมบอกได้เลยครับสุดยอดเลยครับ เนื้อเก่าแกร่งเลยครับ โหเนื้อแม่งสวยมากเลยครับ สุดยอดเลยนะครับเนื้อเนี่ยนะครับ นะครับมวลสารครับ นี่ครับดูดิเนื้อนี่โหเก่าจัดเลยครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ตรงนี้เนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่ครับตรงนี้เนื้อตุ๊บตับเลยครับ ต่อมาเบอร์สามสิบนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหดูมวลสารเลยพี่ เนื้อนี่สุดยอดเลยนะครับคราบเนี่ยเป็นคล้ายๆคราบขี้ตะไคร่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ยเนื้อนี่สุดยอดเลยนะพี่ นะครับแบบนี้นะครับเก่าถึงยุคนะครับการันตี นะครับโอ้โหดูเนื้อดิพี่ สุดยอดเลยครับเนื้อสวยมากเลยครับ นะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ นะครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ เป็นพิมพ์พระประธานฐานสองชั้นเกศคดนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ นะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบสองนะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ กุ วัด ระฆังนะครับเขาเรียกว่ากุเพดานโบสถ์นะครับ นี่ครับ คราบออกไซด์ขึ้นเต็มเลยนะครับคราบแคลเซียมคราบออกไซด์นี่ ขึ้นเต็มองค์พระเลยครับ นะครับนี่ ต่อมาเบอร์สามสิบสามนะครับ นะครับเบอร์สามสิบสามนะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารเต็มเลยพี่ นี่ครับ เอา ไฟดับนะครับ อือหือ โอเคนะครับไฟดับ อ่าไฟดับนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดแฟลชเอานะครับนะอ่ะสักครู่นะครับ อ่ะ นี่ครับองค์ที่สามสิบสามนะครับองค์นี้นะครับ อ่านะครับ ต่อมาองค์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สามสิบสี่องค์นี้นะครับจะไม่ส่องกล้องแล้วนะครับเพราะว่า อีกมือหนึ่งจับไฟนะครับ อ่านะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับองค์นี้นะครับ อ่านะครับ ต่อมาปิดประตูดิองค์ที่สามสิบห้านะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ นี่ครับองค์ที่สามสิบห้านะครับองค์นี้นะครับ อ่านะครับด้านหลังเขียนว่ารอสอสองศูนย์สี่ศูนย์นะครับ นี่ครับ สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับเบอร์สามห้านะครับต่อมาเบอร์สามหกนะครับ นี่ครับเบอร์สามหกเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยครับเบอร์สามหกนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาเบอร์สามเจ็ดนะครับ นี่ครับดูครับเนื้อเก่ามากเลยครับ นี่ครับเบอร์สามเจ็ดนะครับด้านหลังเขียนว่าขัวโตสองสี่ศูนย์สี่นะครับ นี่ครับสองสี่ศูนย์สี่นะครับ นะครับต่อมาเบอร์สามสิบแปดนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเบอร์สามสิบแปดเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนื้อ ขาวงาช้างเลยครับ อ่าเนื้อขาวงาช้างมวลสารเต็มเลยครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเก้านะครับ นี่ครับลงรักครับด้านหลังเขียนว่าเฮงนะครับเป็นแผ่นเงินเฮงนะครับ อ่านะครับ ใครที่บูชาก็จะร่ำรวยเฮงๆนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สี่สิบนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สี่สิบเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นใต้ฐานนะครับ เนี่ยครับ เนื้อเก่ามากเลยครับ เนี่ยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีนะครับบูชาองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ